ก็เรียกได้ว่าเจอกันปีละหนจริงๆครับสำหรับ The Movie ของเจ้าหุ่นยนต์แมวสีฟ้า คราวนี้เนี่ยเป็นทีของโดราเอมอนตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ ชื่อเนี่ยมันคุ้นๆไหมครับ เหมือนเคยมีภาคนี้มาก่อนหรือเปล่า ใช่เลยครับ แม้ชื่อจะดูคล้ายกันเนี่ย แต่นี่คือภาคต่ออย่างเป็นทางการของโดราเอมอนตอนไดโนเสาร์ของโนบิตะครับ ซึ่งภาคนั้นเนี่ยเคยถูกสร้างไปแล้ว 2 ครั้งครับในปี 1980 และ 2006 แต่ว่าภาคล่าสุดเนี่ยตัวละครและเนื้อเรื่องจะเป็นของใหม่ทั้งหมดครับ หลายคนน่าจะสับสนได้ง่าย เพราะว่าชื่อเนี่ยมันคล้ายกันเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นี่คือ1ใน 2 ภาคที่ถูกทำขึ้นเป็นพิเศษเลย ในวาระครบรอบ 50 ปีของโดราเอมอน อีกภาคหนึ่งเนี่ยจะเป็น Stand by Me ภาค 2 ครับ ที่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ติดตามมากๆ ที่น่าจะตามมาเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราเนี่ยมาว่ากันที่เจ้าไดโนเสาร์กันก่อน ซึ่งผมเนี่ยจะไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับ เรื่องย่อเนี่ยก็จะไม่ขอเล่าอะไรให้มากด้วย เพราะว่าพล็อตเนี่ยมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมาพอสมควร แม้จะย่อยังไงมันก็ไม่พ้น spoil ครับ ตัวผมเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนได้ไปชมไปลุ้นด้วยตัวเองได้สนุกกับเนื้อเรื่องแบบเต็มๆครับ เอาเป็นว่าคราวนี้เนี่ยโนบิตะและผองเพื่อนจะร่วมผจญภัยไปกับไดโนเสาร์ได้เรียนรู้ทำความรู้จักและออกเดินทางกับพวกมันผ่านยุคอดีต และนี่ก็คือข้อมูลที่คุณควรจะรู้ก่อนจะไปดูแค่นั้นเองครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องดูภาคก่อนหน้าอย่างไดโนเสาร์ของโนบิตะด้วยก็ได้ เพราะแทบจะไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ว่ามันจะมี Easter egg บางจุดครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลกับเนื้อเรื่องอะไรเท่าไหร่ ความรู้สึกหลังดู doraemon The Movie ภาคนี้ก็คือ มันสวยงามแล้วก็อลังการมากจริงๆครับ ในระหว่างที่ดูเนี่ยมันก็มีความรู้สึกคล้ายๆ กับว่าเรากำลังดู Your Name อยู่ ในส่วนของภาพอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้หมายถึงเนื้อเรื่อง ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขียนบทเรื่องนี้อย่างคุณเกงกิคาวามุระเนี่ยก็คือคนที่เคยเป็นผู้อำนวยการสร้างของ Your Name ด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่าเนื้อเรื่องมันจะกลายเป็นผู้ใหญ่แบบ Your Name ไหม ไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกอย่างเนี่ยยังคงความเป็นโดราเอมอนไว้อย่างเต็มเปี่ยม เป็นเส้นตรง เข้าใจง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน มุมมองผ่านตัวละครวัยเด็ก การผจญภัย มิตรภาพเพื่อนพ้องและการเติบโตก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ เรียกได้ว่าในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจนะครับสำหรับโดราเอมอนภาคนี้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นงานด้านอื่นๆของมันเนี่ยก็ยอดเยี่ยมจนต้องประทับใจเลยแหละครับ เริ่มต้นกันกับการออกแบบตัวละครที่บรรดาเหล่าไดโนเสาร์ที่ออกมาเนี่ยดูน่ารักน่าชังจนอยากจะจับมาบีบสุดๆเลยครับ มันน่ารักแบบ <laughs> น่ารักจริงๆครับ ผมเนี่ยแอบคิดเลยนะครับว่านี่มันไดโนเสาร์หรือว่าโปเกมอนมันน่ารักแบบนั้นเลย สาวกชาวนุ่มฟูเนี่ยน่าจะพึงพอใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว แต่กลับกันครับตัวแอนิเมชันเนี่ยก็ใช้เทคนิคการตัดแบ่งความน่ารัก แล้วก็ความน่าเกรงขามออกจากกันอย่างชัดเจน ใครที่คิดว่าไดโนเสาร์ในการ์ตูนมันจะมีแต่แบ๊วๆคุณคิดผิดนะครับเราจะได้เห็นเหล่าสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์พวกนี้ในอีกรูปแบบที่มาพร้อมด้วยความสมจริงทั้งขนาดสีสันการเคลื่อนไหวและก็เสียงร้องเสียงคำรามครับ เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนโทนภาพเป็นแอนิเมชัน 3D ให้มันสมจริงมากขึ้น บางฉากเนี่ยดูแล้วก็แอบคิดถึง Jurassic Park เหมือนกันแล้วก็พลางคิดว่ามนุษย์เนี่ยมันช่างตัวเล็กเหลือเกินเมื่อเทียบกับพี่เบิ้มพวกนี้ชอบไอเดียการแบ่งโหมดภาพแบบนี้ครับแตกต่างแต่ว่าก็ลงตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงครับถ้าหลับตาฟังเสียงเราจะไม่รู้เลยนะครับว่ากำลังอยู่ในแอนิเมชันของ doraemon คิดว่าอยู่ในหนัง Jurassic Park อย่างที่ผมบอกไปอันนี้เนี่ยไม่ได้เวอร์เลยนะครับถ้าคิดว่าผมจะชมแค่นี้แล้วจบยังนะครับตัวไดโนเสาร์ที่ว่าอลังการแล้วฉากหลังของเรื่องราวเนี่ยมันอลังการเสียยิ่งกว่าครับในภาคไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะนั้นเราจะได้เห็นฉากทิวทัศน์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้ากว้างป่าดิบชื้นหุบเขาทะเลสาบเพลินตาแบบสุดๆเลยแหละครับและฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยที่ทำบรรยากาศออกมาได้ดีมากจริงๆซึ่งก็ต้องขออุบไปก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงต้องไปลองชมกันเองบอกเลยว่ามันอลังการและก็ตื่นตาสวยงามแบบสุดๆชมกันมาเยอะแล้วนะครับอวยกันมาขนาดนี้จุดที่น่าสังเกตก็มีเหมือนกัน ผมเนี่ยจะไม่ขอพูดถึงเส้นเรื่องที่มันเรียบง่ายการตัดสินใจของตัวละครที่มันดูเป็นเด็กเพราะว่านี่คือแอนิเมชันที่ทำออกมาแบบนั้นอยู่แล้วมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แต่ผมเนี่ยจะขอพูดในฐานะคนที่ตามดู doraemon มานานแล้วก็ชอบดูหนังเรื่องนี้ก็แล้วกันครับ ผมรู้สึกว่าการแบ่งบทของภาคนี้เนี่ยดูจะไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่ครับบางตัวละครมันเด่นแบบสุดๆในขณะที่บางตัวละครก็จางๆครับ แบบแทบจะหายไปเลยก็ว่าได้ส่วนอีกจุดเด่นหนึ่งที่สำคัญก็คือของวิเศษเนี่ยที่ใครคาดหวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ว้าวๆแปลกๆก็อาจจะต้องผิดหวังสักนิดนึงครับภาคนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในภาคที่ผมรู้สึกว่ามีการใช้ของวิเศษที่น้อยมากที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยก็ว่าได้คือมันมีแหละครับแต่ว่ามันก็น้อยมากจริงๆบทเนี่ยจะไปเน้นที่ตัวไดโนเสาร์และก็ความสัมพันธ์ซะมากกว่า ก็ตามชื่อภาคนั่นแหละครับไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ สรุปแล้วนี่ไม่ใช่ภาคที่มีเรื่องราวแปลกใหม่ที่สุดหรือว่าเป็นภาคที่ซาบซึ้งที่สุดของ doraemon นะครับ แต่ว่าในภาคนี้มันเป็นภาคที่มีเกณฑ์มาตรฐานต่างๆอยู่ในระดับที่สูงมากๆเริ่มต้นด้วยตัวละครที่น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์จะเต็มด้วยงานภาพงามจับใจฉากเทคนิคสุดว้าวที่เรียกว่าใส่ไม่ยั้งเลยครับกับความอลังการสมแล้วครับกับการที่เป็นภาคครบรอบ50ปี ผมแนะนำว่าสามารถพาตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปดูได้อย่างสบายๆครับได้ทั้งความบันเทิงแล้วก็แง่คิดดีๆเหมือนเคยเลยแหละครับ มีการสอดแทรกแนวคิดหลายๆอย่างสำหรับเด็กที่กำลังอยู่ในวัยเดียวกันกับโนบิตะอันนี้ผมแนะนำจริงๆครับ แต่สำหรับผู้ใหญ่ก็ยังได้แนวคิดดีๆเช่นเดียวกันครับ แล้วก็อีกอย่างครับภาคนี้เนี่ยจะได้อรรถรสเต็มที่ผมแนะนำดูในโรงภาพยนตร์ดีที่สุดครับปกติผมจะเฉยๆนะครับใครจะดู doraemon ที่บ้านก็ได้เนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ภาคนี้ผมเชียร์เลยครับมันอลังการมากจริงๆคุ้มค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์ 7.8 คะแนนเต็ม 10 ครับจากหมีมูฟวี่ The Movie อันนี้ไม่ใช่ภาคที่ผมชอบที่สุด แต่ว่ามันก็เป็นภาคที่ตื่นตาตื่นใจมากที่สุดครับ อันนี้เนี่ยผมขอ confirm แต่เช่นเคยครับสิบปากว่าเนี่ยมันไม่เท่าตาเห็น หนังเรื่องไหนจะดีหรือไม่ดี ใครล่ะจะเป็นคนตอบคำถามได้นอกจากตัวของคุณและตาของคุณเองครับ พบกับ The Movie ตอนล่าสุดของ doraemon ได้กับไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ